วันนี้เราผ่าน มหาวิทยาลัยพะเยา โอ้โห ต้องเข้าไปด้านในอีกนะ น่าจะลึกอยู่ ตามป้ายโรงพยาบาล หรือว่าคลินิกเนี่ยอนามัย ขอตัวนะ ร้านนี้ครับ เด่น5มอเตอร์ ไม่รู้เป็นพี่น้องกับเด่นชัยหรือเปล่า ชมบรรยากาศเมืองพะเยาอะเนาะ ตามทางเนาะ
นั่นแหละแต่ว่า คือพูดถึงอะไปพูด
เป็นยังไงครับ ตามต่างจังหวัดทั่วๆไปนะครับ เดี๋ยวต้องขอตัวนะ